จะให้ไปเลยครับ1นิ้วสอดนะครับ หัวเล็กๆนะครับ เล็กๆแบบแหลมปี๊ดแหลมปี๊ดเลยนะครับรถใหม่ป้ายแดงนะ มาจากป๋าเข้ามาจากสระบุรีเลยนะครับ นี่มาไกลแค่ไหนก็ไม่พลาดนะครับ ต้องสั่งนะครับท้ายซิ่งทรงเว้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นท้ายซิ่งทรงเว้าช่างหนุ่มนะครับนี่จัดให้หล่อๆเลยนะครับผมป๋าเข้ามาจากสระบุรีเลยนะขอบคุณมากครับป๋าเป็นไงครับบ้างครับงาน
เยี่ยมครับงานละเอียดดีและราคาที่สำคัญราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงนะ
ดีและถูกครับ
ครับผมขอบคุณมาก
จะได้แนะนำลูกค้าเยอะ
โอ้ป๋าเขาแนะนำแน่นอนนะครับผมป๋าเขาถูกใจมากเลยนะ
ๆครับ
<laughs> สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานวันนี้นี่ครับข้างหลังนี่เลยนะครับผมเป็นตู้ทึบสูงเฉพาะตู้นะครับเมตร20นะครับใบนี้เป็นหัวซิ่งท้ายซิ่งนะครับนี่มาดูกันเลย นี่ครับผมจัดให้หล่อๆนี่ดูจัดให้ไปเลยครับ1นิ้วสอดนะครับ หัวเล็กๆนะครับเล็กๆแบบแหลมปี๊ดแหลมปี๊ดเลยนะครับ
Wow.
อันนี้ใบนี้ตู้สูงเฉพาะตู้เนี่ยก็เมตร20นะถ้ารวมจากพื้นกระบะก็สูงประมาณเมตร65นะครับนี่ครับ ทรงกำลังสวยเลยนะนี่ ใส่รถอีซูนะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะ มาจากป๋าเข้ามาจากสระบุรีเลยนะครับ นี่จัดให้ป๋าเข้าไปแบบหล่อๆไปเลยนะครับ ผมนี่ครับจัดไปเลยครับท้ายซิ่งทรงเว้าหล่อๆนี่ครับป๋าเข้ามาจากสระบุรีนะมาไกลแค่ไหนก็ไม่พลาดนะครับ ต้องสั่งนะครับท้ายซิ่งทรงเว้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นท้ายซิ่งทรงเว้าช่างหนุ่มนะครับนี่จัดให้หล่อๆเลยนะครับ ผมใบนี้นะครับจัดแบบงานพื้นๆนะก็คือมาตรฐานงานที่ร้านเลยพื้นๆก็จะมีแถมไฟให้นะครับข้างละ2ดวงนะครับรวมทั้งหมด4ดวงเป็นไฟ LED นะแล้วก็ไม่อัดก็ใส่ให้แบบนี้เลยเต็มคันนะครับแผ่นแก้มแผ่นหัว ประตูท้ายอะไรใส่ให้หมดเลยเน้นงานมาตรฐานนะครับผม
ไปลงในเพจเหรอ
ไปลงในเพจในไลน์
ลงในไลน์
นี่ครับขอบคุณเจ้าของรถคันนี้ขอบคุณป๋าท่านนี้นะครับขอบคุณมากครับผมป๋าเข้ามาจากสระบุรีเลยนะขอบคุณมากครับป๋าเป็นไงครับบ้างครับงาน
เยี่ยมครับงานละเอียดดีและราคาที่สำคัญราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงนะ
ดีและถูกครับ
ครับผมขอบคุณมาก
จะได้แนะนำลูกค้าเยอะ
โอ้ป๋าเขาแนะนำแน่นอนนะครับผมป๋าเขาถูกใจมากเลยนะ
ๆครับ
<laughs> มาไกลนะครับจากสระบุรีนะครับผมนี่ครับขอบคุณป๋าครับ
เยี่ยมครับครับ
ขอบคุณมากครับเฮงๆรวยๆนะครับ
จ้ะ
ใส่ตู้ใบนี้ไปก็ขอให้เฮงให้รวยกว่าเดิมปังปังปังแม่ครับผมขอบคุณมากครับผม ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆแบบนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับป๋าครับ
ครับโอเคโอเค
นี่จัดไปนี่ครับป๋าเขาทักทายขอบคุณมากครับผมเฮงๆรวยๆมากกว่าเดิม นี่ท้ายซิ่งทรงเว้าหล่อๆนะครับผมจัดทุกลายนะครับไม่มีพลาด